สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับอยู่กับช่องผมฟุกนั่นเองนะครับ เย้ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกมนะครับ มาดันแรกเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่า ไม่มีอะไรทำ <laughs> ถ้าผมเราไม่ค่อยได้ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ผมไอนั่นเอง ผมจะไม่หายไอเลยครับทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมอีก <coughs> โอ้ยกดไลค์ให้หน่อย200มาเดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยไปดันเล่นกันไป <coughs> ตอนนี้นะครับเข้าเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ไม่เจอที่เกาะอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหเสียดายจังเลย <coughs> โอ้ย โอเค ไปกันเลย ก็ไม่มีอะไรบ้างครับทุกคนก็ดูเฉยๆก็พอ <laughs> โอ้ยหัวเราะไม่ได้อีกอะ
Hot drop. Stay alert.
โอ้ ช้าจุง เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะเพื่อน โอเคไป let's go ผมเจ็บนิ้วชี้อยู่นะครับผม <coughs> ถ้าผมเล่นไม่ค่อยเข้าก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมเจ็บนิ้วชี้อยู่ แต่ขอไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับทุกคน โอ้เพื่อนโหขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค
Arrival point.
โอเคเดี๋ยวขอไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับเอา ไม่มีเหรียญมีแค่100เอง หาอยู่นี่หน่อยครับทุกคน เจอคน เดี๋ยวไปค้างอยู่ทุกคนขออภัยนะครับ เอาแต่ครับ แต่มันไม่ขึ้นหัวให้อ่ะเออ
Go for the arsenal.
เฮ้ย เสร็จแล้วกัน ขอสนใจนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค้าอยู่ เฮ้ย
Triple kill.
โอ้ เกือบจะได้แล้วทุกคน เมื่อกี้ถ้าช็อตนี้ไม่ค้างนะผมรับรองว่าผม โคตรจะสู้ตอนนั้น แต่ตอนนี้ผมไม่สู้ละ
Thanks.
ช่วยผมหน่อยครับทุกคนช่วยผมหน่อยครับ
Capturing the revival point.
แอคครับแอคอย่า เฉยเลย ไอ้แพทย์ระวังข้างหลังนะแพทย์ เอติกีน่าถ้าไปค้านะรับรอง อะไรยังไม่ได้กดเลย มันครับทุกคนตัวเนี้ย โอเคต้องหากระสุนก่อนนะ ไอแฮม ไปได้ อ่ะ เออ ขาชิบหายเลยตอนนี้ ตอนนี้นะฮะกระเป๋าสายยังไม่ได้เลย เฮ้ยดูนี่ดูนี่
Help me!
เฮ้ยเจอคนครับทุกคน เฮ้ย Help me! โอ้โหทุกคนโดนลุมอ่ะทุกคน โดนลุม เกือบได้แล้วคิวอะ เฮ้ย ทุกคนระวังคนนะ จะพยายาม ไปไปเลย ไม่สนใจเพื่อนไง โอ้โหเพื่อน โอ้โคตรเยอะครับทุกคนบวก42แล้วครับทุกคน โอ้โห โคตรเจ๋ง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นอีกตาหนึ่งก่อนแล้วกัน มา ตาหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวกด ไป let's go ไป ทุกคนผมก็ได้ทำการเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเค โอ้เสียงเกมก็ดังครับทุกคน ไม่อยากลงอ่ะ <coughs> เดี๋ยวลงแยกก็ได้ ไปตรงไหนดี ตรงนี้ละกันละ โอ้ย ลองท้าทายดีกว่า เป็นนี่ดีกว่า
Stay alert.
โอเคครับ let's go จะพยายามเขมือบให้ได้เลย ไม่รู้คนนะเขมือบ <laughs> เอ้ยเปิดมาก็เจอสองขวงทุกคน <coughs> สองคงสองคุยโอ้โหเข้ามา ไปทุกคน มันเห็นผมแล้วทุกคน เอาไงดีทุกคนมันเห็นผมแล้วอะ โอ้โห ผมจะไม่สนใจนะครับเพราะว่า ผมขอฟาร์มของก่อน ไม่พอครับไม่พอ โอ้ โอ้เดี๋ยวทุกคนเจ็บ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  โหเจ็บมากเลยทุกคน มันแหลกครับทุกคนตัวเนี้ย แบบโคตรจะแหลกครับทุกคน ฮะ อ้าวไปอยู่ด้านเหรอ โอ้โหทุกคน ค้างอ่ะ หิว กินข้าว ปวดขาเลยทุกคน แล้วก็มีคนครับ เบอร์ 2 โดนนะครับ ไปไม่ขอ โอเค อยากโดนแล้วอะ เกิดมาก็อยากโดนตบหน้าอัดหน้าจังเลย เดี๋ยวผมจะตามเบอร์ 2 ไปนะครับ
Enemy spotted. Enemy spotted. Thanks.
เผื่อโดนอะทุกคน
Enemy spotted. Enemy spotted.
ไปเลย สู้ๆ ไปเลย
Thanks.
ขาอ่อนคือ
Help me! Help me! Enemy spotted.
ขาอ่อนสามคน หมดตี้
โดนเฉยเลย ก็ได้อยู่นะ โอเคครับทุกคน เฮ้ย เหนื่อยว่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ